นี่มื้อนี้ พ้อเห็ดถ่านแล้ว แต่บ่แม่นเห็ดถ่านใหญ่เด้อจ้ะอันนี้เป็น เห็ดถ่านเลือดเนาะ มันจะดอกบ่ใหญ่ เจอแล้ว แต่ว่าจะออกเยอะหรือไม่ ต้องมาลุ้นกันวันนี้จ้ะ เขามาบ่ทันได้เข้าป่าเลยจ้ะเพิ่นออกอยู่ถนนนี่จ้ะ ออกอยู่ถนนนี่ นี่ เห็นไหม ใส่ภาพหน้าปก สะอ่อนอยู่เด้เนาะ เห็ดถ่าน แกงแซ่บคือกันจ้ะเอาไปหนึ่งจิ้มแจ่วก็แซ่บ เห็ดถ่าน กำลังขึ้นตะเอก็มีจ้ะพี่น้อง นั่นเห็นเพิ่นแก่แล้วนึกว่าเพิ่นจะบ่ออกอีก ก็เลย บ่ได้สนใจ บาดนี้ ข้าตะไปอัน งานขาวดำพี่น้องเอ้ย มาบาดนี้เพิ่นก็ลักออกติล่ะ มาดู เพิ่นเยี่ยงอยู่นี่ล่ะพี่น้อง สามสี่ดอกแล้ว มาดูดอกดอกที่โพเนาะ โพเขาก็บ่เห็น เพราะว่าเรา เหมือนเดิมนิสัยไม่ชอบเขี่ย อด เห็ดละโงกมาลักออกอยู่โพ้นเห็ดปวกพี่น้อง <laughs> แบบนี้เห็ดปวกก็จะออกอ่ะมันมีไผเห็นเพิ่นบางทีเท่าทิ่มไปสามสี่หาดอกพุ่น เท่าแบบว่าเกินแกง เอาก็ มั่วแต่ ไปอันนั้น ไปงานขาวดำเนาะจ้ะ ก็เลยมาบ่ทันเพิ่นโอ้ยแต่เสียดายดิ เสียดายเสียดายพุ่นนะเอาทิมเบิดสี่หาดอกพุ่นพี่น้อง มันเก็บก็สิได้อ้อหนึ่ง โอ้ สั่งหลาย ย่ามเก็บเห็ดเดี๋ยวมีแนว นั่นแนวนี่โหลด มีเวียก มีเวียกโหลดนะพี่น้องเอ้ย โอ้ยเถาจน บานเปิ้งเซิงอยู่พี่พี่น้อง ดอกบักใหญ่ เห็ดถ่าน เอา เถาก็เอาไปหนึ่ง อร่อยดีคือกันแต่ว่าเพิ่น จะเป็นเห็ดดำเนาะ ออกสีดำบางคนก็จะบ่มักจ้ะ เยอะแต่คนมัก เจ้าของก็บ่มักคือกันล่ะจ้ะ ถ้ากินดอกอ่อนๆกินอยู่ ดอกบานบ่ค่อยกินจ้ะ ส่วนมากจะเก็บไปให้คนอื่น